อันนี้อยู่บนบกนะครับ เมื่อกี้เราไปที่ช้างว่ายน้ำนะครับนี่ช้างบนบก โอ้ช้างมีร้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูสาธิตการให้อาหารแมวน้ำต่อนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ เราดูช้างก่อนนะครับนี่ สี่เชือกนี้ ตรงนู้นมีควายด้วยนะควายเผือก โอ้มีช้าง ตัวนู้นนะฮะไม่มากับเพื่อนเลยสงสัยจะดุ
การให้อาหารแมวน้ำด้วยเร็วๆรีบไปมันมันจะบ่ายโมงแล้ว
ครับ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 เดี๋ยวไปดู
อีกประมาณเจ็ดนาที
โอเคครับไปไป
อยู่ตรงไหนไม่รู้
ไปดูให้อาหารแมวน้ำ ดูให้อาหารแมวน้ำอยู่ตรงไหนนะ
การให้อาหารแมวน้ำ เพนกวินยังไม่ถึงรอบยังไม่ถึงเวลาไปดูสาธิตการให้อาหารแมวน้ำ
เอารางวัลใหญ่กลับบ้านด้วยนะคะหกแปดไหมเลขสวยมาก
เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่เขา ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เอ๊ะพี่ให้อ่าให้อาหารแมวน้ำอยู่ตรงไหนฮะ
นี่ครับต่อไปเนี่ย
อ๋อเดินเดินไปได้ไหมครับ
เดินมันจะไกลหน่อยนะครับ
ประประมาณสองร้อยเมตรได้
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยกิโลเมตรครับ
ครับอ๋อครับครับขอบคุณครับ ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรให้อาหารแมวน้ำ เบลเบลเบล